อ่า ชมบรรยากาศด้านหน้ากันหน่อย ก็มี prop เยอะมาก มาเที่ยวกันก็คงจะได้ถ่ายรูปกันมากมาย เห็นไหม ย้อนแสงหน่อย นี่คือด้านหน้าครับ ด้านหน้างาน ไปแล้วครับ เราก็พาเดิน ดูกันไปเรื่อยๆ ที่เจอสาวสวยอยู่คนหนึ่ง เนี่ยคนนี้เลยเมื่อกี้ขอถ่ายรูปมา เห็นไหม <laughs> ก็โอเค วันนี้อากาศดี เดี๋ยวไปหาที่กางเต็นท์ ยังไม่รู้เลยลงที่ไหน นี่มีซาลูนด้วย อืม มี prop ให้ถ่ายรูป เยอะมาก นะ กลางคืนคงจะ แหม่ ถ้ากางเต็นท์นอนที่นี่ได้ก็ดี เอ้ยเมาให้เละไปเลย <laughs> โอเค เดี๋ยว เจอกันอีกรอบ